ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกับผมครับแมนน้อยเพชรยนต์นะครับ วันนี้ก็มีในส่วนของ Camry นะครับนะ 2.5 ตัว G ราคาดีๆ มานำเสนอครับ คันนี้ก็เป็น Toyota Camry ครับ 2.5 ตัว G ปี 2019 นะครับ เลขไมล์150,000ถ้าเทียบกับปีแล้วยังถือว่าน้อยอยู่นะครับ แล้วก็ราคาแค่ 789,000 ครับ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับนะ บอกเลยว่าอัพยอดได้แน่นอน ถ้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้ด้วย คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 14,000 กว่าบาทนะครับ รวมทุกอย่างแล้วเรียบร้อยนะครับนะใครอยากได้คันนี้สามารถติดต่อหาผมได้ด่วนๆนะครับ ส่วนลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดครับสามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องมาทำเรื่องที่กรุงเทพผมมีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้าน ผลอนุมัติผ่านแล้วส่งรถสไลด์ด้วยครับทั่วประเทศ หรือรายละเอียดยังไงใครอยาก walk in เข้ามาสามารถ walk in เข้ามาได้นะครับนะเสรีไทย 18 แยก 1 เพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะครับเรื่องคุณภาพรถเราที่ 1 ของประเทศอยู่แล้วนะครับ ส่วนรายละเอียดคันนี้จะเป็นยังไงรอบคันเดี๋ยวไปชมคลิปต่อไปครับ ครับ สวัสดีครับนะ สวัสดีเดือนเมษาหน้าร้อนนะครับ วันนี้ก็มีในส่วนของ Camry เข้าใหม่หนึ่งคันครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมครับ แมนน้อยเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับ วันนี้ก็มีในส่วนของ Toyota Camry นะครับนะ 2.5 ตัว G ปี 2019 นะครับ เลขไมล์150,000ไม่ได้ถือว่าเยอะครับ ถ้าเทียบกับปีแล้ว และราคาดีด้วยนะ 789,000 ได้เครื่อง 2.5 ตัวน้ำมันสันดาปล้วนตัวนี้เลยนะครับถือว่าสวยอีกหนึ่งคันนะครับนะคันนี้เข้าใหม่คือสภาพแรกเข้าสวยมาก อันนี้คือยังไม่ได้ทำอะไรนะ ฝุ่นอะไรก็ยังมีอยู่นะครับนะแต่ด้วยความเงาของเขานะ ยังเงามาก ขนาดฝุ่นเยอะนะครับ ด้านหน้านะสวยๆตัวนี้เลยนะครับ ตรงนี้อาจจะเป็นสีในส่วนของที่เป็นสีเทาดำนะครับนะไฟตัดหมอกมีให้เรียบร้อยแล้วก็สภาพของโคมไฟครับนะสวยๆไฟโปรเจคเตอร์ daytime แจ่มๆแล้วก็สันเหลี่ยมฝากระโปรงก็ถือว่าโอเคเลยสำหรับคันนี้นะครับ โดยรวมนะครับนะคันนี้เข้ามาใหม่ 100% นะครับผมให้คันนี้ประมาณ 95% ผมล้างนี่เกือบติดป้ายแดงเลยนะครับนะ ป้ายแดงอายเลยแหละ นะครับผ่อนอยู่ที่ประมาณ 14,000 เครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะครับแล้วก็ 2 อาชีพสามารถรับรถภายในวันได้นะครับคือพนักงานบริษัทครับแล้วก็ข้าราชการนะเครดิตเกินปีทำงานเกินปีส่งดีส่งตรงครับถือเอกสารมาให้ผมนะที่มีนบุรีได้นะครับ รับรถภายใน 2 ชั่วโมง นะครับเร็วสุดที่เคยทำมาครับผลอนุมัติออก 15 นาทีรับรถกลับบ้านได้เลย นะครับก็ภาษีพรบผมต่อให้นะไม่ต้องห่วงแล้วก็ในเรื่องของใครอยากซื้อสดนะผมโอนให้นะครับนะไม่ต้องห่วงนะจบทุกอย่างซื้อสดจบทุกอย่างนะซื้อสดตรงนี้นะผมขายประกันด้วยผมมีประกันด้วยขายนะครับมีทุกบริษัทนะครับนะอย่ามาเช็คเบี้ยกันได้นะครับนะส่วนเรื่องของแถมอะไรเรามาคุยกัน นะครับเก็บระหว่างกันชนด้านหน้าก็ถือว่าโอเคนะครับนะไม่ค่อยอ้านะครับนะไม่ค่อยอ้าและล้อแม็กสวยๆขอบ นะครับอันนี้คือแม็กขอบ 18 นะครับถือว่าสวยถือว่าแจ่มและที่สำคัญครับเป็นยางของดันลอปผมพยายามดูปีให้อยู่ ปี 2023 ครับก็เอาไปใช้งานยาวๆนะครับเป็นยางตัวแบบหน้าเตี้ยนะครับ เป็นตัวหน้าเตี้ยนะก็ถือว่าโอเคเลยนะแล้วก็ภายในซุ้มล้อครับการแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบฝุ่นอาจจะเยอะหน่อยนะครับนะกลัวจองไม่ทันกันนะครับและที่สำคัญกระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะครับนะก็ถือว่าแจ่มถือว่าโอเคอีกหนึ่งคันนะครับแล้วก็ที่สำคัญในส่วนของมือจับเป็นโครเมียมแล้วเรียบร้อยพร้อมกับกรอบนี่ครับ สังเกตไหมครับ Camry จะไม่ค่อยติดกันสาดนะครับเพราะว่าตรงนี้เขาเป็นโครเมียมนะโครเมียมเขาจะเสีย แล้วก็เขาจะโชว์โครเมียมด้วยนะเพื่อความหรูหราและที่สำคัญด้านบนมีซันรูฟให้แล้วเรียบร้อย นะครับนะคันนี้ก็ถือว่าครบจบเลย นะครับ ก็โดยรวมครับนะรอยลักยิ้มก็ไม่มีนะครับนะล้อแม็กสวยๆจากโรงงานนะครับมีให้แล้วเรียบร้อยนะครับยางมีมาให้เรียบร้อยแม็กขอบ 18 นะเต็มซุ้มล้อแบบนี้เลยนะครับและที่สำคัญกันชนด้านหลังครับแก็บก็ไม่มีอ้านะครับ ในส่วนของด้านหลังครับนะเซ็นเซอร์มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับนะ4ตำแหน่งแล้วก็ในส่วนของด้านหลังขออนุญาตหนึ่งนี่ฝุ่นยังเยอะอยู่นะแต่ด้วยความเงาครับเงามาก นะครับ นี่กว้างขวางอยู่แล้วนะใส่กระเป๋าก๊อปได้แน่นอนนะครับและที่สำคัญ ใครที่ไม่ชอบแบบจุกจิกนะไฮบริดแล้วมันจุกจิกใช่ไหม service แพงใช่ไหมครับนี่เลยน้ำมันสันดาปล้วนครับนะ 2.5 ตัว G ยังไงก็คุ้มครับ อุปกรณ์นะถอดชุดแม่แรงนะครับนะอุปกรณ์ลากจูงถอดล้ออะไรมีครบครับแล้วก็ซีลทางมะพร้าวจากโรงงานมีครบเหมือนกัน นะครับคันนี้ซื้อไปคุ้มแน่นอนล้ออะไรนะครับ เป็นล้อแม็กอลลอยเลยนะครับ ผมอาจจะถ่ายไวหน่อยนะเพราะว่าฝุ่นมันเยอะนะครับนะฝุ่นมันเยอะหน่อยรถมันเพิ่งเข้ามาใหม่และที่สำคัญครับร่องการใช้งานเห็นไหมครับนะต้องมีแบบนี้นะห้ามใหม่มานะครับวิธีดูรถมือสองนะห้ามใหม่มานะครับนี่ต้องมีร่องการใช้งานแบบนี้แต่จะผมล้างนี่ก็พวกนี้ก็จะออกจางๆแล้วแหละ นะครับ แล้วก็ในส่วนของหัวน็อตนี่เก็บอยู่แล้ว นะครับนะทั้งซ้ายและขวาเลย นะครับใครอยากได้ไว้ใช้งานสามารถติดต่อมาได้ด่วนๆเลยนะครับ นี่ ก็ถือว่าแจ่มอีกหนึ่งคัน นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับในส่วนของด้านข้างฝั่งขวานะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะครับรอยลักยิ้มไม่มีความเงาก็ยังเงาปกติเหมือนเดิมนะครับพื้นที่อาจจะแคบหน่อยเนาะเพราะว่ารถเติมเข้ามานะในส่วนของช่วงเดือนเมษายนนะครับเติมเข้ามา200คันเพราะว่าเดือนก่อนเราปล่อยไป200คันนะทางจะซื้อก็ต้องทำให้ได้นะครับนะเราก็ทำได้แล้วเพราะเราคัดรถเกรด A นะครับและที่สำคัญเนาะ ในส่วนของแอร์หลังก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วก็ในส่วนของเบาะด้านหลังก็ถือว่าโอเคครับไม่ขาดไม่ยุบตัวอยู่ในสภาพดีเหมือนกันนะครับม่านไฟฟ้าด้านหลังก็มีมาให้นะครับนะครบจบแล้วเหมือนกันนะผมขออนุญาตถอดตรงนี้แล้วกันนะครับ นี่นะที่พักแขนมีมาให้มีที่วางแก้วให้แล้วเรียบร้อยเบาะคู่หน้าก็ปรับไฟฟ้านะสภาพหลังคาด้านบนก็ถือว่าแจ่มและโอเคเลยนะครับม่านในส่วนของด้านหลังมีมาให้ฟิล์มของลามิน่านะครับก็ติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับนะคันนี้ก็ถือว่าสวยถือว่าคุ้มอีกหนึ่งคันแล้วก็ตัวฟิล์มนะครับนะผสมประหลอดนะครับประมาณ 10% นะของลามิน่าแพงอยู่แล้วนะครับก็ถือว่าโอเคนะไม่มืดเกินไปไม่บางเกินไปนะครับแล้วก็ในส่วนของแผงประตูด้านหลัง นะครับนี่เลย สันเหลี่ยมอะไรครบๆครับ เรามี warranty ของเราอยู่แล้วนะครับนะ30 วันที่อื่นอาจจะให้ 7 วันนะครับแต่ผมให้ 30 วัน ถ้าพบว่ามีการพลิกคว่ำจมน้ำมาหรือมีการเปลี่ยนเครื่องยนต์มามีการตัดต่อคัสซีมาผมรับซื้อคืน 100% นะครับไม่ต้องห่วงเนาะเบาะคู่หน้าก็ปรับไฟฟ้าไม่ขาดไม่ยุบตัวเหมือนกันนะครับแล้วก็ในส่วนของแผงประตูนะครับออโต้ทั้ง 4 ประตูเลยในส่วนของกระจกหน้าต่างนะครับ central lock มีมาให้นะครับแล้วก็ในส่วนของกระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อย สามารถพับแบบออโต้ได้นะครับนะ memory seat ครบจบเหมือนกันนะครับคันนี้ก็ถือว่าสวยนะมี paddle shift ด้วยนะครับ มา <coughs> ลืมนะครับในส่วนของ nameplate นะครับเป็นตัวกันรอยเนาะก็อยู่ในสภาพดีแบบนี้นะครับและที่สำคัญนะในส่วนของตัว นี้ครับ นะบานพับบนกับร่างครับนะไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อม นี่เลยครับนะคาน B นะผมให้ดูแล้วเนาะโอเคมา ขออนุญาตเข้า option ด้านในแล้วกันครับนะขอกด push start ครับ โอเคนะครับมา แอร์เปิดมาเย็นเจี๊ยบเลยนะครับหน้าจอสวยเป็นหน้าจอสีครับเป็นหน้าจอดิจิตอลแล้วเรียบร้อยนะครับขออนุญาตลดเสียงเพลง โอเคนะครับมา ในส่วนของหน้าจอก็แสดงผลอยู่ที่ 158,444 กิโลเมตรนะครับนะเป็นหน้าจอดิจิตอลสีแบบนี้เลยนะครับและพวงมาลัยอยู่ในสภาพดีครับรอยแหวนขูดไม่มี เนาะพวงมาลัย multifunction มีในส่วนของ Cruise Control ล็อกความเร็วนะครับ Paddle Shift ด้านหลังครบจบเหมือนกัน กระจกมองหลังตัดแสงออโต้นะครับมีให้แล้วเรียบร้อยนะครับนะแล้วก็ในส่วนของตัว เซ็นเซอร์นะครับ นี่นะเซ็นเซอร์ของ Cruise Control นะครับก็มีมาให้เรียบร้อยนะครับ ผมเคยเจอคำถามว่าพี่มันใช้งานยังไง <laughs> นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขออนุญาตแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมเปิดแฟลชใส่นะ นะครับนะตอนนี้มันก็ออโต้อยู่นะครับมันจะออกเป็นสีฟ้า นะครับไม่รู้ว่าจะเห็นไหม นี่มันจะออกเป็นสีฟ้าตัดแสงให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะใช้งานได้ปกติแน่นอน ครับประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนของแผงควบคุมในส่วนของอันนี้ผมอาจจะพูดติดๆขัดๆนิดนึงนะครับเพราะว่าผมเพิ่งไปเปลี่ยนเหล็กดัดฟันมานะครับแล้วก็ขออภัยด้วยเนาะ แล้วก็ในส่วนของตัวแอร์แยกซ้ายขวาอิสระให้เรียบร้อยพร้อมกับจุดชาร์จครับชาร์จเลตไวเจอร์นะครับมีมาให้เรียบร้อยเหมือนกันนะสำหรับคนที่มี MagSafe แล้วก็ในส่วนของ ตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้โหมด Eco Normal Sport นะครับโหมด Hold แล้วก็เบรกมือไฟฟ้าครบจบครับแล้วก็ในส่วนของที่เป็น คอนโซลตรงกลางเป็นลายไม้ก็ถือว่าโอเคเลยนะและที่สำคัญครับที่พักแขนใหญ่มากนะครับนะแดชบอร์ด สวยๆตัวนี้คอนโซลสวยๆนะครับ ambient light มีมาให้นะครับไฟออกสีฟ้านิดหนึ่ง นะครับแล้วก็ในส่วนของผมขออนุญาตคู่มือมีให้นะครับ เอกสารเก่ามันจะเยอะเกิน นะครับ ก็รถเพิ่งเข้ามาใหม่เนาะซันรูฟนะครับ ซันรูฟนี่ถ้าปกติแล้วถ้าผมดูนะครับน่าจะใหญ่กว่าตัวไฮบริดหรือเปล่านะครับนะด้วยความกว้างนะครับ ด้วยความกว้าง แล้วก็สามารถเปิดใช้งานได้แบบนี้เลย นะครับ ไม่จุกจิกนะ มันจะไม่จุกจิกในส่วนของที่เป็นตัวยางที่นี่ยางพวกนี้นะครับ ยางพวกนี้เป็นยางที่เขา บอกว่ามันกันความร้อนได้300องศานะครับนะแล้วก็ติดลบได้20องศา เนาะแล้วก็ สมรรถนะในการใช้งานอายุการใช้งานนะครับนะก็ได้ประมาณเกือบ20กว่าปีเลยนะครับ20กว่าปีแล้วผมว่ายังไงก็คุ้มครับแล้วก็ในส่วนของ Airbag นะครับ Airbag จะไม่ใช่7ตำแหน่งแล้วนะครับนะ Airbag จะเป็น8ตำแหน่งแล้วเนาะก็ถือว่าให้ความปลอดภัยนะครับมีคู่หน้าด้วยนะครับนะในส่วนของ Airbag นะครับก็กันห้องผู้โดยสารได้ดีนะครับนะ แล้วก็ปิดได้นะปิดแบบ แมนนวลนะครับก็ถือว่าโอเคเนาะ นี่ครับ อันนั้นสามารถตั้งค่าได้นะครับสามารถตั้งค่าที่หน้าปัดได้เนาะถ้าเราไม่อยากให้มันขึ้นแบบออโต้แบบนี้นะครับก็สามารถตั้งค่าตรงนี้ได้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมมาสอนอีกรอบหนึ่งนะครับนะวิธีตั้งค่ามันจะตั้งยังไงเนาะ โอเคนะครับ ขออนุญาตไปที่ห้องเครื่องกันดีกว่านะครับ วันนี้ขออภัยด้วยนะผมพูดติดๆขัดๆนิดนึงนะครับ น่าจะไม่ค่อยสบายนะเพราะว่าเมื่อวานนะไปหาหมอฟันมา <laughs> ขอเล่ารายละเอียดหน่อยนะครับ เสียงก็ไม่ค่อยดีนิดหน่อยนะครับ แต่ก็พยายามที่จะมาถ่ายให้เห็นกันทุกวัน นะครับ ก็ในส่วนของตัวห้องเครื่องยนต์นะครับ ก็สามารถเปิดมือเดียวได้เลยนะท่านผู้หญิงก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าระบบโช้คนะครับเป็นระบบโช้คแล้วเรียบร้อยนะในส่วนของ Camry Accord ก็จะเป็นระบบเดียวกันเลยนะครับเครื่องยนต์4สูบ16 วาล์ว นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับนะอัตราการประหยัดน้ำมัน 2.5 ก็อยู่ที่ประมาณ 10 13-15 กิโลต่อลิตรอยู่แล้วนะครับนะขับทางไกลยิ่งประหยัดนะครับ ถ้าเครื่องใหญ่ขับในเมืองนะครับนะก็ จะเปลืองนิดนึงแต่ถ้าเอาไปขับทางไกลนะครับนะ 2.5 ยังไงก็คุ้มครับ ประหยัดแน่นอนนะครับนะแล้วก็แบตเตอรี่เกินปีครึ่งผมเปลี่ยนให้นะครับไม่จำเป็นต้องรอ2ปีเนาะแล้วก็ค่า CCA ไม่ได้เป็นเสียปัญหาผมเปลี่ยนให้เหมือนกันในส่วนของซุ้มโช้คครับนะการแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบครับหัวน็อตนี่เก็บอยู่แล้ว นะครับ ทั้งสองฝั่งแน่นอน นะไล่ขึ้นมาเลย แล้วก็ในส่วนของตัว จุดเม็ดอาร์คจุดอะไรอยู่ครบนะครับคันนี้ก็ถือว่าคุ้มนะคันนี้ก็ถือว่าคุ้ม เพราะว่าอะไรครับนะไม่มีประวัติการชนหนักมานะครับนะและเป็นคันสีดำด้วยนะครับดูหรูหรายิ่งขึ้นแน่นอนนะครับนะใครอยากได้ก็สามารถติดต่อมาได้ด่วนๆเลยนะครับ สุดท้ายนี้ครับนะก่อนลาจากกันครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆสวยแบบนี้ วันนี้แมนน้อยขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ